หนึ่งให้หักตังค์หรือว่าเลือกให้ตี แต่ว่าทุกคนเลือกตีอ่ะ หนูเลือกทำเพื่อทุกคน เพราะว่าให้ทุกคนเหลือตังค์ใช้ หนูพยายามทำดีที่สุดแล้ว ตอนนี้ก็คือยกเลิกค่ะ ยกเลิกไปเลยค่ะ หักอย่างเดียวเลยค่ะ ใครมาสายเหลือไม่เหลือก็แล้วแต่ตามร้านอื่นแล้วกัน เริ่มแรกก็เป็นวันนั้นก็คือที่เห็นภาพออกไปก็ อ่าเป็นการลงโทษเด็กที่มาสาย อ่าวันนั้นคือเราไม่ได้ลงโทษกันทุก สามวันแล้ว แต่เราจะลงโทษทุกทุกวันเพื่อจะไม่ให้ค้างเยอะ จะไม่ให้ตีเยอะ เพราะว่าทุกคนเลือกที่จะตีไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ามาสายปุ๊บหนูจะตีทุกคนนะคะพี่หนูให้เด็กเลือกว่าหนึ่งให้หักตังค์หรือว่า เลือกให้ตี แต่ว่าทุกคนเลือกตีอ่ะ แต่ว่าก่อนถาก่อนจะหนูจะตีหนูจะถามทุกครั้งว่าอ่ะ หักหรือเปล่าให้หักไหมเพราะว่าบางครั้งหนูก็ไม่อยากจะตีหนูก็เหนื่อยเหมือนกัน ที่หนูเลือกว่าตีหรือหัก ตอนแรกหนูหักค่ะ เฉพาะหนูหักอย่างเดียว หักอย่างเดียวคือเงินเดือนออกมา เด็กไม่มีตังค์เหลือ เราถ้าตังค์ไม่เหลือมันก็อยู่กันไม่ได้พี่ ทุกคนคือหนูพยายามอยู่กันแบบครอบครัวที่สุดแล้วอ่ะคืออาการตีอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเด็กเขาร้องไห้นะหนูก็ตีตีเสร็จบางทีหนูก็เขาก็ยังหัวเราะวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จัดให้ทุกคนนะไม่ใช่ว่าแต่ละคนวันเกิด วันเกิดวันอะไรอย่างเงี้ยหนูคือ หนูเห็นความสำคัญทุกคนนะหนูจัดให้ทุกคน อ่ะลงโซเชียลทุกคนอาจไปรื้อมาอาจจะว่าอ่ะรักเด็กขึ้นมาทันทีไม่ใช่ค่ะหนูทำมาตั้งแต่สิบปีแล้วหนูเปิดร้านหนูทำมาตั้งแต่สิบปีแล้วผู้ชายคนนั้นอะ เด็กคนนั้น คือเขา ละอาอาจจะโดนตีเยอะเพราะว่าเจ็ดครั้งเพราะว่าเขารับแทนแฟนเขา เขาไปเขารับแทนแฟนเขาอ่ะเราไม่เป็นไรถ้าเกิดอ่าที่จะรับแทนกันเพราะว่าเขาเป็นแฟนกัน เราก็เลยให้ น้องเข้ามารับแทนมันก็เลยดูเยอะ อ่าพี่เขาที่เขาทานข้าวอยู่เขาก็อาจจะอ่ามองไม่ดีเขาก็เลยถ่ายคลิปไปลงแต่ว่า บางทีก็ต้องมาถามถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนว่าทำไมถึงตีทำไมถึงทำน้องเขาแรงขนาดนั้นเพราะว่า ทุกอย่างมันมีเหตุผลนะพี่ ต้องบางทีเราไม่รู้เราเอาไปลงอย่างเงี้ยมันเสีย มันเสียจริงๆค่ะมันเสีย มันเสียภาพพจน์ทั้งทั้งหนูทั้งร้านอะไรอย่างเงี้ยมันเสียจริงๆก็น่าจะเห็นใจเพราะว่าสิ่งที่หนูเลือกทำอ่ะหนูเลือกทำเพื่อทุกคน เพราะว่าให้ทุกคนเหลือตังค์ใช้ อีกเส้นสิ้นเดือนมาทุกคนจะได้เหลือตังค์ อ่าที่หนูเลือกทำแบบเนี้ยเพราะทุกคนหนูก็เสียใจว่าเอ้ย หนูพยายามทำดีที่สุดแล้วทุกคนอาจจะว่าเอ้ยตีมันไม่ใช่นะมันทางออก มันมีหลายทางออกแต่ว่า ก็คือเด็กอะพี่มันพูดยากมากถ้าคนไม่มาปกครองจริงๆอะคนคนไม่มาปกครองคุณไม่รู้หรอกว่าเด็กมันดื้อขนาดไหน หนูก็อายุแค่เนี้ยหนูไม่ได้มีความคิดอะไรเยอะแยะหรอกค่ะ หนูต้องมาปกครองคนสามสิบสี่สิบคนหนูก็พยายามที่สุดแล้วค่ะที่จะให้ทุกคนไปรอด
ในส่วนของในเรื่องการตีก้นเนี่ยครับหลังจากนี้กฎกฎตรงเนี้ยทางร้านยังจะเดินดำเนินการต่อไหมหรือว่าจะยกเลิกเลยครับ
ตอนนี้ก็คือยกเลิกค่ะยกเลิกไปเลยค่ะเพราะว่า ตอนนี้คือ เหมือนหนูโดนกระแสอย่างเดียวเพราะว่าสิ่งที่หนูเลือกคือหนูเลือกให้เด็กๆให้มีตังค์เหลือแต่ว่าที่โดนมาคือหนูรับคนเดียว หนูก็เลยต้องเลือกเป็นหักอย่างเดียวเลยค่ะหักอย่างเดียวไม่รู้ว่าใครมาสายก็ เหลือไม่เหลือก็แล้วแต่ก็ตามตามร้านอื่นแล้วกันเพราะว่าที่เราทำไปแล้ว เรา ทำให้เรามีปัญหาพี่เราก็ต้องเลือกเอาทางที่มันไม่มีปัญหา ก็ใครอยู่ได้ก็ต้องอยู่อยู่ไม่ได้ก็ต้องต้องตามระเบียบอะค่ะพี่
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ